ผำ แหล่งโปรตีนทางเลือกใหม่ จากธรรมชาติสู่ฟาร์มเพาะ ผำหรือไข่ผำจัดอยู่ในกลุ่มแหนเป็ด ที่เป็นวัชพืชน้ำขนาดเล็กที่สุดที่มีดอก เป็นอาหารธรรมชาติประเภทพืชที่มีคุณค่าทางอาหารสูง ที่ถูกนำมาเป็นอาหารของทั้งมนุษย์และสัตว์ ตลอดจนการใช้ในภาคอุตสาหกรรม ปัจจุบันเกษตรกรเริ่มมีการเพาะเลี้ยงผำกันมากขึ้น เนื่องจากแหล่งน้ำสะอาดหายาก เพราะน้ำมักจะปนเปื้อนสิ่งสกปรกจากภาคการเกษตร จึงมีเกษตรกรได้พัฒนาเทคนิคการเพาะเลี้ยงผำที่หลากหลาย และตัวอย่างเกษตรกรที่หันมาพัฒนาการเพาะเลี้ยงผำเพื่อสร้างมาตรฐานการเลี้ยง เพื่อรองรับการรับรองมาตรฐานด้วยสถาบันชั้นนำระดับประเทศ ตลอดจนการพัฒนาสู่การแปรรูป มีมาตรฐานเป็นสินค้าพรีเมียมหรือการส่งออกต่อไป
สนใจเรื่องไข่ผำนะครับ เพราะว่า ไข่ผำมันเป็นพืชขนาดเล็กนะครับ เป็นพืชชั้นสูงที่มีดอกนะครับ นี่จะเป็นดอกของเขา เป็นพืชขนาดเล็กนะครับ ที่สะสมโปรตีนไว้อย่างสูง ซึ่งในอนาคตเนี่ยมันเป็นพืชที่น่าสนใจอย่างยิ่งที่เราจะต้อง พัฒนาทั้งสายพันธุ์และเก็บรวบรวมสายพันธุ์นะครับ เพราะว่าเป็นพืชพื้น ท้องถิ่นอยู่เดิมที่อาจจะสูญหายไปนะครับ
ซึ่งผำเป็นพืชที่ใช้เวลาในการเลี้ยงสั้น จึงสามารถสร้างรายได้ให้เกษตรกรได้ตลอดทั้งปี ในขณะที่ต้นทุนการผลิตค่อนข้างต่ำ
สำหรับที่เลี้ยงไข่ผำนะครับ ต้นทุน ที่เราทำนะในการเลี้ยงต่อขอบหนึ่งนะครับ ประมาณ 15 วันนะครับ ต้นทุนในการผลิต หลักๆก็จะมีเรื่องของ การปรับสภาพน้ำแล้วก็อาหารของไข่ผำค่าปุ๋ยนะครับเราใช้เติมปุ๋ยในคำนวณออกมาแล้วประมาณ160 กรัมนะครับต่อหนึ่งรอบแล้วก็การปรับสภาพน้ำค่า pH ค่าความเป็นกรดด่างของน้ำก็ใช้กรดซิตริกในการปรับก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณ 3-4 บาท นะครับตีเผื่อไว้ 5 บาทนะครับแล้วก็รวมในเรื่องของค่าแรงนะครับค่าแรงแล้วก็ ค่าน้ำค่าไฟนะครับผมตีให้เลยว่าอาจจะเป็น15อีก5เป็น15 บาทหรือเอาตีไปให้20นะประมาณ20 บาทก็ยังอยู่ได้นะครับเพราะว่ามันจะมีค่าอื่นๆที่มองไม่เห็นอีกหลายอย่างนะครับ ต้นทุนที่เราเลี้ยงต่อรอบหนึ่งเอาประมาณ20 บาท แล้วก็เราเก็บ ไข่ผำได้เนี่ยก็ราวๆสัก3 กิโล กิโล50ก็150 บาทเพราะฉะนั้นเราก็จะมีกำไรอยู่ที่ราวๆสักประมาณสัก120 130 บาทต่อครั้งหนึ่งนะครับต่อ1บ่อ6 ตารางเมตรนะครับ อันนี้คือต้นทุนนะครับ
และในอนาคต คุณรัตนพงษ์จันทวงศ์อยากให้ผำเป็นสินค้าทางเลือกให้กับผู้ที่ไม่ต้องการแหล่งโปรตีนจากเนื้อสัตว์ ซึ่งผำสามารถเป็นแหล่งโปรตีนที่มีคุณภาพสูง บริโภคง่าย หาซื้อง่ายและสะดวก รวมถึงการสร้างแบรนด์จากเกษตรกรเอง
เราตั้งใจจะทำเป็นแป้งไข่ผำนะครับ นะเป็นแป้งไข่ผำสำหรับที่จะเข้าไปผสมในอาหาร ปกติอื่นๆ อย่างเช่น เอาไปผสมในเส้นขนมจีน นะครับ ในเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ หรือถ้าเป็นไข่ผำอบแห้งเราไม่ได้บดเป็นแป้ง เราก็จะไปแต่งสลัดได้นะครับ สวยมากอาหารที่ต้องการในผู้ป่วยที่ต้องการเสริมอาหารโปรตีนนะครับ หรือตัวนี้เราไปทำเป็นแคปซูลนะครับก็ได้นะครับสำหรับ คนที่ต้องการเสริมโปรตีนให้กับร่างกายนะครับ เป็น สารอาหารเสริมให้กับผู้ป่วยก็ได้นะครับ
ในอนาคต สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 11 หวังว่าจะมีผลิตภัณฑ์การเกษตรที่พัฒนาจากผำที่หลากหลาย ทั้งเป็นอาหารเพื่อสุขภาพและอาหารทางการแพทย์ ตามแนวทางของ BCG โมเดล